ครับสวัสดีครับ ช่อง LSMSPORT นะครับ วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 8 พฤษภาคม 2564 ครับเราจะไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ หงแดงลิเวอร์พูลนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเซาท์แฮมป์ตันนะครับ เวลาการแข่งขันตี 2:15 สนามแอนฟิลด์นะครับลิเวอร์พูลต่อลูกครึ่งนะครับ ผลงานพบกันล่าสุดนะครับลิเวอร์พูลไปเยือนเซาท์นะแพ้มาเลยนะ 1-0 นะครับเซาท์ทำได้ดีทีเดียว สภาพทีมเจ้าบ้านนะครับลิเวอร์พูลอยู่ระดับ 7 บนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนะครับวันนี้เจอร์เก้นคล็อปจัดทีมในระบบ 4-4-2 นะครับ อาจจะกลับมาเล่น 4-3-3 เน้นเกมบุกนะครับ ประจำตำแหน่งไปด้วยโมเมดซาร่านะครับซาดิโอมาเน่ โรเบโต ฟิมิโน จอห์นนี่ ไวนาดุมฮะ แอนดรูโรบินสันนะครับ เดียโก้ อัลกันตาร่า โอซานคาบัก ฟาบินโย แล้วก็เทน อเล็กซานเดอร์ อาร์โนนะครับ ลงสนามช่วยทีมได้ในวันนี้นะครับ ด้านทีมเยือนนะฮะเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ตอนนี้หล่นมาอยู่ใน 16 บนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกครับ แต่ตำแหน่งค่อนข้างปลอดภัยนะฮะ เฮดโค้ชลาฟพาเซอร์ฮูเทอร์นะครับ จัดทีมในระบบ 4-4-2 ยังมีเจมส์วอร์ดพาวนะครับยานนิกเวนเทอร์การ์ดนะครับ เนธานเลดมอน ยานเบอร์นาเล็ก เชอดัมสจูดอัมสตรองนะครับ คายวอลเกอร์นะฮะ ทีโอวาคอตนะครับ ลงสนามช่วยทีมได้ในวันนี้นะฮะ คาดว่าเกมนะครับลิเวอร์พูลพร้อมช่วงหลังนะครับ เล่นได้ดีขึ้นนะครับ หลังออกการแกว่งนะ แล้วก็ฟุบมายาวเลยนะครับ ก่อนกลับมาซิลชัยนะครับ 3 เกมซ้อนแม้เพิ่งสะดุดบ้างนะครับ เสมอ 2 นัดติดต่อกันนะครับ แต่เกมรุกเกมรับหวังผลได้นะครับ แม้ไม่แพ้ใครนะครับตลอด 5 เกมหลังที่ผ่านมานะส่วนเกมเหย้านะครับทำได้ดีขึ้นนะฮะ ด้านทีมเยือนเซาท์แฮมป์ตันนะครับผลงานช่วงหลังมีสัญญาณที่ดีนะฮะหลังแพ้ 2 นัดรวดนะครับก่อนเก็บผลเสมอหยุดความปราชัยในเกมล่าสุดนะครับแต่ก็มีแต้มเดียวนะฮะตลอด 3 เกมหลังที่ผ่านมานะและสามารถคว้าชัยได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับตลอด 6 เกมหลังที่ผ่านมานะแต่เกมเยือนค่อนข้างย่ำแย่นะครับแพ้ติดต่อกัน 3 เกมแล้วนะครับทำให้แมตช์นี้ครับหงแดงลิเวอร์พูลดูดีกว่านะมีโอกาสเอาชนะสูงนะฮะ เดี๋ยวขอดูราคาน้ำก่อนนะฮะแป๊บ ลิเวอร์พูลเมื่อวานเปิดมาที่ลูกควบนะวันนี้ไหลเป็นลูกครึ่งบวก10นะฮะราคาไหลแรงมากนะโคตรน่าลองเซาเลยนะลองแม่แต่ลิเวอร์พูลต้องทำแต้มนะเพื่อไปหาตำแหน่ง1 ใน 4ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ ไม่ได้ไปก็ก่อยหน่อยนะครับค่อนข้างยากนะ เจอกันมาก็ไม่ชนะขาดเท่าไหร่นะครับลิเวอร์พูลเจอเซานะโอกาส เสมอสูงนะครับคู่นี้นะลองไหมลองลูกครึ่งไหมแต่เซาไม่ไปเยือนไม่ดีเว้ยอ่ะคู่นี้ต่อลิเวอร์พูลลูกควบเลยว่ะให้กลับไปหาลูกควบนะ โอกาสชนะสูงนะครับลูกหนึ่งน่าจะมีนะลูก2เอาก็ได้ครับคู่นี้จัดหงแดงลิเวอร์พูลลูกควบครับคู่ต่อไปนะครับ ยังอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษลีดยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเวลาการแข่งขัน 6:30 นนะครับคู่นี้แข่งไวนะฮะสนามเอแลนด์โรดนะฮะท็อตแนมฮอตสเปอร์ต่อครึ่งลูกครับผลงานพบกันล่าสุดนะครับสเปอร์เปิดบ้านนะชนะลีดมาได้ 3-0 นะฮะสภาพของทีมวันนี้นะครับลีดยูไนเต็ดเจ้าบ้านนะครับทีมกลางตารางอันดับ 11 บนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกครับเฮดโค้ชนะครับมาเซโลเบียซ่านะครับจัดทีมในระบบ 4-1-4-1 เตรียมส่งเลียมคูเปอร์ครับโรดิโกโรเมโนนะครับออกสตาร์ทพบกับแพทริกแบนฟอร์ดนะครับแจ็คแฮร์ริสันชุดดักลานะครับลงสนามช่วยทีมได้ในวันนี้นะครับทางด้านทีมเยือนนะฮะท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับอันดับ 7 บนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกครับเฮดโค้ชรักษาการนะฮะไลอันเมสันนะครับจัดทีมในระบบ 4-2-3-1 ครับ ยังยึดสิทธิ์จริงไปด้วยแฮร์รี่เคนครับซงฮึงมิน เปแอร์เมฮอยเบิร์นะครับ เอริกไดเออร์ โทบี้อันเดอร์ไวนะครับ โจวานี่โลเซนโซ เซกิโอ เลกิออนนะครับ ลงสนามช่วยทีมได้ในวันนี้นะครับ คาดว่าเกมวันนี้นะครับลีดฟอร์มช่วงหลังเล่นได้ดีนะฮะ แม้มีแผ่วไปบ้างนะครับซิลชัย 3 เกมซ้อนก่อนเสมอ 2 นัดรวดนะครับ แล้วก็แพ้ในเกมล่าสุดนะฮะทำให้แพ้เป็นเกมแรกนะครับตลอด 6 เกมหลังที่ผ่านมานะครับ และเก็บเหลือ 2 แต้มนะครับตลอด 3 เกมหลังที่ผ่านมาเกมเหย้าทำได้ดีนะสำหรับลีดยุงทองยูไนเต็ดนะครับ ด้านทีมเยือนสเปอร์ฟอร์มช่วงหลังเล่นได้ดีนะฮะหลังกลับมาเข้าเวร2นัดต่อกันนะครับพร้อมเกมรุกเฉียบคมมากนะครับและคว้ามาแล้ว 7 คะแนนตลอด 3 นัดหลังที่ผ่านมานะครับทำให้แมตช์นี้ครับยุงทองเล่นในทางที่ดีนะครับมีโอกาสต้านสเปอร์ได้นะแต่ผมชอบสเปอร์ว่ะแต่ขอราคาก่อน rate เมื่อวานเป็นยังไงเมื่อวานเปิดมาที่สเปอร์ปอปอวันนี้ไหลไปเรื่องครึ่งลูกนะให้คู่นี้กลับไปเล่นสเปอร์ดีกว่านะราคาปอปอนะครับครึ่งลูกผมคิดว่าแพงไปนะมีโอกาสเอาเสมอเหมือนกันนะครับคู่นี้จัดสเปอร์ปอปอนะมีโอกาสชนะสูงนะครับ ทีเด็ด2ตัวนะครับคู่แรกนะครับวัดใจลิเวอร์พูลเลยลูกควบนะมีโอกาสชนะสูงนะครับลุ้นลูก2เอานะครับส่วนคู่ที่2นะฮะลีดเปิดบ้านเจอสเปอร์นะฮะแมตช์ที่แล้วโดนมา 3-0 นะแมตช์นี้สเปอร์มาเยือนต่อปอปอเท่านั้นนะครับจัดสเปอร์ไปเลยนะฮะมีโอกาสเสมอแล้วก็ชนะสูงนะครับแนะนำเว็บดีๆครับ @lsmbet789 นะครับบริการดี 24 ชั่วโมงฝากถอนภาย 1 นาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับ เชียร์ฟุตบอลให้สนุกติดไปนวมไว้หน่อยนะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆดูบอลให้สนุกสวัสดีครับ